โบมาแล้ว
เลือกชุดคำที่เท่าไหร่ครับ
8
4 6
8ค่ะ
8นะครับโอเค
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องวาดรูปเลยเนี่ย
อย่าออกตัวสู้เขา
โอ้ย
เรามันอยู่ที่การสื่อสารลูก
เฮ้ยหนูตื่นเต้นจริง
ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น คำไม่ยากไม่ง่าย
อย่าพูด
พร้อมเริ่ม วาดแยกคำได้
แมว
มีคำว่าแมว แมวอะไร
แมวป่า
ถูก
เว้ย โอ้ย อย่าลนลูก
ไอเด็กนี่ทำลายข้าวของนี่ว่ะ
บัง อะไรวะยุงเหรอ
ข้ามค่ะขอข้าม
ลูกน้ำเหรอ
ข้ามเหรอ
เฮ้ยไม่ข้ามค่ะ
ห้ามพูดอะไร
ยังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
ยุงลูกน้ำเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้เขาพูดมาแล้ว
ไม่ได้พูดครับ
คนอื่น
ต่อเร็ว จะข้ามเปล่า
ข้ามค่ะ
โอเคคำนี้ง่ายๆ จะวาดเล็กไปไหน
โอ๊ย ทำไงดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเอาไปใส่ในอะไรวาดอีกตัวหนึ่งก็ได้อีกตัวหนึ่งง่ายกว่า ไอเนี้ยเราเอาไปใส่
ขาด เฮ้ยอะไร
อันนี้ ขอข้ามค่ะแผนที่
แผนที่
ข้ามอีกแล้ว
โอ๊ย
สาก อะไรอ่ะ โอ้ยข้ามข้ามข้ามโอ้ยวาด
เป็นของกินชนิดหนึ่ง
ของกิน
ข้ามนะข้ามไปก่อนป้าบ
ข้ามค่ะ อุ๊ย
เครียดวะ ขวด อะไรอ่ะ
เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง
สตรอเบอรี่
ถูก
โอ้ย
เหลือ3อันจะเอาไหนก่อน
เอาอันเนี้ย
มันอะไรเนี่ยมัน
อันนี้เป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารของมนุษย์
ลูกน้ำเหรอ กุ้งเหรอครับ
ถูก
กุ้งเหรอ
เหลือ2อันนะเหลือ2อัน มันจะวาดเล็กไปไหนเนี่ย
มันอะไรเนี่ย ประตูกุญแจเหรอ
กุญแจถูก คำสุดท้ายคำสุดท้าย
ขอเคลียร์กับกุญแจด้วย
มันอะไรเนี่ย
คำสุดท้าย
ขอเคลียร์ข้าวกับกุญแจในคืนนี้
คำสุดท้าย
อย่าพี่ยังไม่ได้ว่าแต่จะรู้
นี่เขากำลังวาดคำสุดท้ายอยู่นะ
อุ้ย
โอ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออาหารชนิดหนึ่งที่มีอยู่ในบ้านนี้
ไส้กรอกอ่ะ
ถูกครับ
ใช้เกียร์ทีครับ
น้องอาจจะพยายามวาดเป็นพลาสติก
นัตตี้วาดรูปสวยมาก
มันเป็นจีบไส้กรอกไง
กุญแจ
มันเป็นจีบไส้กรอกไส้กรอก
นี่วาดกลมๆแล้วก็ยื่นแล้วก็มีรูอะไรนิดนึง
แล้วก็มีอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ย